ท้าวเกรียงไกรนั้น ระหว่างวิ่งไป ก็น้ำตาล่วงไป และก็นึกถึงวันเก่าๆที่ตัวเองได้กระทำ จะมารู้สึกผิดตอนนี้มันก็สายเกินไป พอรุ่งเช้า เมื่อท่านปุโรหิตกับพระโอรสพาคินมาดู ก็ถึงขั้นโวยวายว่าไอ้ท้าวเกรียงไกรมันหนีไปได้ยังไง พระโอรสพาคินก็บอกว่าใจเย็นๆก่อนท่านตา เดี๋ยวข้าจะให้สมุนของข้าออกไปตามหา หลานเชื่อว่ามันยังคงหนีไปได้ไม่ไกล ท่านปุโรหิตบอกงั้นรีบจัดการเลยหลาน หลังจากนั้นพระโอรสพาคินก็ได้เรียกสมุนอสรพิษยักษ์ออกมา แล้วกำชับคำสั่งว่าให้ออกไปตามหาท้าวเกรียงไกรเดี๋ยวนี้ และจัดการสังหารมันซะ อสรพิษก็รับคำบัญชาแล้วรีบออกเดินทางทันที ในระหว่างทางนั้นท้าวเกรียงไกรก็รู้สึกอ่อนเพลีย และก็มาเจอแม่น้ำลำธารพอดีก็เลยลงไปล้างหน้าล้างตา และก็บ่นพร่ำเพ้อกับตัวเองว่า นี่เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง แล้วเราจะทำยังไงต่อดีกับชีวิต ถัดไปอีกไม่ไกล กวางน้อยวนิดาก็กำลังฝึกวิชาธนูของตนอยู่ ที่ได้ร่ำเรียนมาจากพระฤาษีโคดม กวางน้อยมีวิชาธนูเป็นเลิศ จนฝึกขั้นสูงสุดสำเร็จ ฝีไม้ลายมือของนางไม่ด้อยกว่าใครแน่นอน และแล้วก็มาถึงตัวเอกของเรื่อง พระโอรสเตโชพิชัย ก็ทรงโตเป็นหนุ่มรูปทรงสง่างาม พละกำลังเหนือกว่าผู้ใด เนื่องจากตนเป็นลูกครึ่งคนครึ่งยักษ์ พระโอรสเตโชพิชัยนั้นก็เดินมาหาน้องกวางวนิดา และได้บอกกับน้องกวางวนิดาว่า น้องพี่เรามาฝึกวิชากันหน่อยไหม ดูซิว่าพี่จะหลบลูกธนูของเธอได้ไหม มาลองทดสอบกันหน่อย หลังจากนั้นพระโอรสเตโชพิชัยก็โชว์พละกำลังที่ได้ร่ำเรียนมาจากพระฤาษีโคดม พลังที่เกินคาดหาผู้ใดเปรียบไม่ พระโอรสเตโชพิชัยก็บอกกับน้องกวางวนิดาว่า วันนี้เราฝึกวิชากันเหน็ดเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราไปหาท่านตากันเถอะ น้องจะไปด้วยกันไหม น้องกวางวนิดาก็บอกว่าไปกันท่านพี่ หลังจากนั้นทั้งสองก็ตรงไปหาพระฤาษีโคดม หลังจากนั้นพระโอรสเตโชพิชัยก็ได้ไถ่ถามพระฤาษีโคดมไปตรงๆเลยว่า ตอนนี้ข้ากับน้องสาวก็ได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ถึงเวลาที่ข้าจะพบกับท่านแม่ได้หรือยัง เพราะข้ารู้สึกคิดถึงท่านแม่ข้าเหลือเกิน และก็อยากจะไปหาท่านแม่ ยักษ์พันปีปฏิมา พระฤาษีโคดมก็บอกว่ามันถึงเวลาของพวกเจ้าแล้ว จงเร่งออกเดินทางไปทางทิศใต้ แม่ของเจ้ารออยู่ที่นั่น จงไปซะ หลังจากนั้นทั้งสองก็ออกเดินทางไปทางทิศใต้ ตามที่พระฤาษีโคดมบอกทันที ทั้งสองรู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะรอที่จะได้พบแม่มานานหลายปีแล้ว ส่วนท้าวเกรียงไกรก็วิ่งหนีตายมาหลายวันแล้ว ตนยังไม่ได้กินอะไรเลย จึงรู้สึกเจ็บท้อง แล้วไม่มีแรงที่จะไปต่อ แต่ทันใดนั้นเองก็ต้องตกใจเมื่อสมุนงูยักษ์ของพระรถพาคินตามมาติดๆ ท้าวเกรียงไกรวิ่งหนีตายสุดชีวิต ด้วยความหวังที่จะรอด จากงูที่พระโอรสพาคินส่งมา แต่ทันใดนั้นเองท้าวเกรียงไกรก็พลาดลื่นล้มลงไป แต่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เมื่อพระรถเตโชพิชัยกับกวางน้อยวนิดาก็เดินทางมาเห็นพอดี จึงได้ช่วยเหลือท้าวเกรียงไกรเอาไว้ หลังจากนั้นพระรถเตโชพิชัยก็เข้าต่อกรกับงูยักษ์ของพระรถพากินทันที พระรถเตโชพิชัยจับงูยักษ์ทุ่มลงกับพื้น และกระทืบไปที่หัวของมัน พระรถเตโชรู้ทันทีว่ามันไม่ใช่งูธรรมดาแล้ว จึงใช้พระเวทที่ได้ร่ำเรียนมา ต่อยไปที่งูยักษ์ทันที จนงูยักษ์ของพระรถพาคินเริ่มหมดแรงแล้ว และทันใดนั้นเองพระรถเตโชก็จับงูยักษ์กระชากจนร่างของมันขาดเป็นสองชิ้น พระรถพาคินรับรู้ได้ทันทีเลยว่า สมุนของตนนั้นถูกสังหารแล้ว พระรถพาคินรู้สึกเจ็บใจมาก มันเป็นใครกันที่มาทำร้ายสมุนของข้า หลังจากนั้น พระรถเตโชพิชัยก็ได้ไถ่ถามว่าท่านเป็นยังไงมายังไงถึงโดนงูยักษ์ไล่ตามมา ท้าวเกรียงไกรก็ไม่กล้าบอกอะไร ได้แต่บอกว่าเป็นชาวบ้านอยู่แถวนี้แหละ ท้าวเกรียงไกรก็บอกว่าแล้วพวกเจ้าจะไปไหนกันล่ะ พระรถเตโชก็บอกว่าข้ากำลังจะไปหาเสด็จแม่ของข้า เสด็จแม่ของข้าจำศีลอยู่ที่ทางทิศใต้ งั้นท้าวเกรียงไกรก็บอกงั้นข้าขอไปด้วยละกัน ข้าก็พลัดถิ่นไม่มีที่ไปเหมือนกัน พอรุ่งเช้าพระรถพากินก็มาบอกท่านตาว่า เมื่อคืนนั้นมีผู้ที่มีวิชาอาคมมันได้สังหารงูยักษ์ของหลานไปแล้ว หลานแค้นใจสุดๆ ท่านตาก็บอกว่าไม่ได้การแล้วนะหลาน หลานจะต้องออกไปตามล่ามันแล้วนะ อย่าให้มันรอดมีชีวิตไปได้ ไม่งั้นมันอาจจะเป็นเสี้ยนหนามของเราในวันข้างหน้า พระมเหสีก็บอกว่า ลูกต้องแก้แค้นให้แม่ให้ได้นะ ไม่งั้นแม่ไม่ยอม ตอนนี้แรงกดดันทั้งหมดตกมาอยู่ที่พระรถพาคิน ภารกิจนี้ต้องทำให้สำเร็จให้ได้ กลับมาที่พระรถเตโชพิชัย ทั้งสามก็ออกเดินทางไปทางทิศใต้ แต่พระรถหารู้ไม่ว่า คนที่เดินคุยด้วยมาตลอดทางคือพ่อของตนนั่นเอง ทั้งสามก็ออกเดินทางมาไกลข้ามวันข้ามคืน ตอนนี้นางยักษ์รุ้งตะวันก็ได้บำเพ็ญตนจนพ้นเคราะห์กรรมเป็นที่เรียบร้อย ใจของนางนิ่งสงบมาก แต่ทันใดนั้นเองก็มีลิงยักษ์ตัวหนึ่งมาขัดขวางเอาไว้ นี่คืออาณาเขตหวงห้าม ห้ามเข้าไปเด็ดขาด ถ้าจะเข้าสามารถเข้าไปได้แค่คนเดียวเท่านั้น พระเตโชก็บอกไม่ได้เรามากัน3คนเราต้องไปด้วยกัน ลิงยักษ์ก็เกิดโวยวายและไม่พอใจ จึงเรียกสมุนออกมาจัดการ3คนนี้ กวางน้อยวนิดา ท้าวเกรียงไกร และพระโอรสเตโชพิชัย ถึงขั้นจะต้องหลบพวกลิงยักษ์เป็นพักใหญ่ ด้วยฝูงลิงที่มีจำนวนมาก และด้วยความเมตตาของพระโอรสจึงไม่อยากทำร้ายสัตว์ ทั้งสามก็ปรึกษากันว่าจะต้องมีคนใดคนหนึ่งได้ไป และคนนั้นก็คือพระโอรสเตโชพิชัย พระโอรสเตโชพิชัยก็มาเจรจากับลิงยักษ์โดยดีๆ ว่าตนนั้นต้องการจะพบเสด็จแม่ ต้องการผ่านทางนี้ไปจริงๆ หลังจากนั้นลิงยักษ์ก็นำทางไปทันที